ค่ะ
สวัสดีครั
โอ้มาครบทีมหรือเปล่าอ่ะใครมาบ้างแนะนำตัวหน่อยค่ะ
บ สวัสดีครับไอซ์เดอะสตาร์6ครับ
น้องไอซ์
สวัสดีครับเซนเดอะสตาร์6ครับ
ค่ะน้องเซน
ค่ะ สวัสดีค่ะเกรซเดอะสตาร์6ค่ะ
โอ้ยน้องเกรซนะคะมาแบบหวานมากคุณฟังค่ะน้องเกรซสวยมากค่ะตัวจริงเนี่ยน่ารักมากทุกคนน่ารักมากเลยวันนี้หน้าตาสดใสเหนื่อยกันไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเลยนะคะ มีแฟนคลับโทรมาถามทางนะว่าจะมาแต่ว่าตอนนี้สงสัยกำลังเดินทางอยู่แจ้งให้ทราบแล้วกันใครจะมาให้กำลังใจน้องๆที่อสมทก็เดินทางกันมาได้นะคะทักทายกันไปแล้วเรียบร้อยอัปเดตผลงานกันนิดนึงตอนนี้มีงานอะไรกันบ้างคะแต่ละคนน้องเกรซ
ค่ะ ก็จะเป็นอัลบั้ม The Star 6 ของพวกเราทั้ง 8 คนนะคะ
ค่ะ
ที่พวกเราได้มีโอกาสทำงานร่วมกันค่ะ
อือหือ
ครับผม
แล้วก็ มีอะไรอีกพี่เซน
ก็จะเป็นช่วงที่เราไปโปรโมทต่างจังหวัดครับช่วงนี้ก็คือเราจะ
ใช่
ไปต่างจังหวัดทั่วไปแล้วก็ไปพบกับแฟนคลับต่างจังหวัดเยอะๆครับ
ถูกต้อง
เป็นไงบ้างคะแฟนคลับแต่ละที่อย่างที่เมื่อวานนี้ไปที่ชลบุรีมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
ก็ทุกคน
สนุกว่ะ
ให้การตอบรับดีมากและสนุกมากเลยครับ
นะ
ใช่
แบบ
คนเยอะ
คนเยอะมาก
เยอะแบบเยอะมากๆครับเบียดรั้วกันจนรั้วจะพัง
ใช่ ทุกคนเต็มที่มากทุกครั้งทุกครั้งที่เราไปอะครับ
ใช่
ค่ะก็ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทุกๆที่เลย
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพลงของน้องเซนที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ติดชาร์ตอยู่ในซันชายด้วยนะคะเคยขึ้นสูงสุดในอันดับที่ 4นะแล้วก็ตอนนี้อาจจะร่วงลงมาเล็กน้อยแต่ว่าก็ยังแรงดีไม่มีตกนะคะยังไงก็รีบโหวตกันเพลงนี้ได้เลยนะ
เย้ ครับผม
ครับ
ช่องทางติดต่อกับน้องๆแล้วคะตอนนี้มีความเคลื่อนไหวจะเข้าไปดูแต่ละคนที่ไหนยังไงบ้าง
ก็อัปเดตได้ครับที่ thestar.gmember.com นั่นเองนะครับแล้วก็
ครับผม ผ่าน X Channel ครับผม
ใช่ครับผม
แต่ละคนมี Facebook อะไรด้วยไหมคะจะได้ตามไปแอด
อ๋อมีค่ะมี Facebook ด้วยนะคะ
มีครับผม
ก็จะเป็นก็คือเข้าไปที่
ก็
Facebook ของ
ตาครับ
Star Club ก่อนครับแล้วจะมี Facebook ของพวกเราอยู่ตรงนั้นเต็มเลยครับ
ใช่ครับ
ก็
ใช่
แฟนคลับเยอะมากแอบเข้าไปดูของแต่ละคนนี่เข้าไปแบบว่าทักทายกำลังใจส่วนหนึ่งเนาะมาจากแฟน
ค่ะ
ใช่
ใช่
คลับ
ครับ
ครับ
ด้วย
เป็นกำลังใจ
ผม
ใจมากครับ
มากค่ะแฟนคลับน่ารักทุกคน
นะคะ พูดถึงอัลบั้ม The Star 6 นะคะวางแผงไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
ครับผม
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ก็
ดีมาก
ก็ดี
โอ
ครับ
เนาะมี
เคนะ
คือเวลาที่เราไปตามงานต่างๆเนี่ยครับทุกคนร้องได้ทุกเพลงเลยครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับใครคือทุกคนร้องเพลงของพวกเราทั้งหมดทุกคนได้เลยอะไรเงี้ยเราก็แบบ
ใช่ครับ เด็ก เด็กอายุ
ใช่เด็กนิดตัวเล็กๆยังร้องได้อะไรเงี้ย
เด็ก เล็กๆอะครับ
อายุเท่าไหร่คะเด็กสุด
เราก็
ประมาณ
3 เดือน
ป หนึ่งป
นั้นยังพูดไม่ได้เลยครับ
ยังไม่พูด
ก็ประมาณปหนึ่งปสองเนี่ยตัวเล็กๆอะครับวันนั้นไปแล้วเขาก็ยืน
ใช่ครับเล็ก
ใช่
ร้องอยู่อะไรเงี้ยเราก็แบบดีใจน้องร้องได้อะไรเงี้ยครับ
เห็นแล้วแบบชื่นใจนะคะ feedback ดีว่างั้นเถอะนะคะใครที่ยังไม่ได้มีอัลบั้ม
ใช่ค่ะ
The Star 6ในอัลบั้มนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ก็พิเศษมาก
ก็ มีพิเศษตรงที่มี MV
ใช่
มี
ทุก
ๆใช่
MV
เพลงทั้ง 10 เพลงเลย
MV 10 เพลง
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 ใช่ครับผม
ใช่ แล้วก็มีเพลงเดี่ยวของแต่ละคน
ก็ ค่ะ
ทุกคนก็จะมีเพลงเดี่ยวหนึ่งเพลงค่ะแล้วก็มีเพลงรวม
ใช่ครับผม เพลงรวมยังไงก็รักแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เพื่อดาวดวงนั้นนั่นเองครับ
นั่นเองนะคะแต่ว่า
ใช่
MV นี่10เพลงเห็นหน้าแบบว่าอิ่มเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับเป็นเนื้อเรื่องเลยฮะ
แล้วอย่าง photobook ล่ะคะเห็นบอกว่ามี photobook กันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
photobook นี่เป็น
ครับผม
limited edition
ใช่ครับสำหรับ
Edition
สมาชิกของ Star Club ด้วยนะครับแล้วก็ที่เข้ามาสั่งซื้อมากมายครับ
ต้อง
อันนี้ก็ลองต้องเข้าไปติดตามในเว็บไซต์
ใช่ค่ะ
ดูนะคะมาพูดถึงแต่ละเพลงเลยมาชำแหละทีละเพลงเลยทีเดียวนะคะพิมพ์คำว่ารักไว้ไม่กล้าส่งเป็นไงบ้างคะน้องเซนเพลงนี้ยากง่ายยังไงคะ
ครับผม ก็เพลง งนี้ตอนแรกที่ได้ฟังเมโลดี้คือชอบเมโลดี้มากครับ
ค่ะ
แต่ที่ยากก็คือพอได้ฟังร้องร้องและเนื้อร้องแล้วคือมันใช้เสียงสูงเสียงหลบอะครับ
มีเสียงหลบ
เยอะมากแล้วเราก็แบบไม่เคยร้องเสียงหลบอะไรเงี้ยพอออกจากบ้านมันก็แบบก็เครียดอยู่เหมือนกันแล้วก็แบบฝึกซ้อมให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ถือว่าออกมาดีครับก็ดีใจ
ค่ะ ใช้เวลา อัดนานไหมคะเพลงนี้
ก็2 วันครับ
2 วันเอง
2 วันคือวันแรกคืออัดครั้งแรกอะไรเงี้ยครับอีกวันนึงคือวันแก้ก็คือเสร็จสำเร็จอะไรเงี้ยครับ
ค่ะมีแบบว่ายากตรงไหนไหมคะเพลงนี้
ก็ตรง
ร้องเสียงหลบ
เพลอเพอครับมีเพลอแล้วจะมีแบบท่อนเล็กๆครับที่แบบยากๆหน่อย
อ๋อ ค่ะเพลงนี้แบบว่าเคยเจอกับชีวิตจริงบ้างไหมคะ
ก็ถือว่าตรงอยู่นะครับก็ตรงในบุคลิกที่เราเป็นผู้ชายขี้อายด้วยแล้วก็เคยมีแบบเหตุการณ์ตอนม.ปลายแบบแอบกิ๊กกิ๊กกับเพื่อนอะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่ว่า เราก็ไม่กล้าบอกรักเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็เป็นแบบว่าเพลงที่อาจจะมาจากส่วนหนึ่งของชีวิตจริงของน้องเซนด้วยนะคะนี่คือพิมพ์คำว่ารักไว้ไม่กล้าส่งมาถึงน้องเกรซบ้างละกันเพลงน่ารักมากเป็นเพลงเร็วๆนะคะเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
ครับ
ผู้ต้องหาค่ะ
ผู้ต้องหานะคะจับตัวได้ยังคะ
ก็กำลังตามจับอยู่ค่ะก็ใครยังไม่มีก็ตามจับไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
เฮ้ย น่ารักมากๆ MV ก็น่ารักมากน้องเกรซนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนุ่มๆหลายคนชอบ
ก็
ใช่
<laughs> ชอบเพลงตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะก็เป็นแบบเพลงแบบเร็วๆน่ารักน่ารักอะค่ะแล้วก็
ค่ะ คำถามเดียวกันว่ายากไหมสำหรับเพลงนี้
ยากไหม เพลงนี้เป็นเพลงที่เร้นเสียงกว้างอะค่ะคือมันยากตรงที่ว่าเวลาเสียงต่ำเนี่ยก็จะต่ำจริงๆเลยแล้วก็แบบถ้าเกิดสูงนี่ก็จะขึ้นสูงมากเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะก็ต้องฝึกค่ะ
มีความสนุกยังไงบ้างคะสำหรับเพลงนี้
ก็มีความสุขอะค่ะเวลาได้ทำงานกับพี่โปรดิวเซอร์กับคุณครูสอนร้องเพลงค่ะอย่างครูแหม่มครูเกตก็ คุณครูก็ช่วยหลายๆอย่างแล้วก็มีแฟนคลับคอยให้กำลังใจพี่ๆทีมงานให้กำลังใจค่ะก็
ค่ะ
ดีใจมากค่ะที่ได้ทำผลงานเพลงนี้ออกมาค่ะ
มาแบบใสๆนะเพลงนี้ผู้ต้องหามาถึงน้องไอซ์บ้าง
ครับผม
ครับผมน้องไอซ์อย่าเพิ่งหลับนะ
ครับเนี่ย
<laughs> น้องไอซ์คะเพลงอะไรคะสำหรับในอัลบั้มนี้
เพลงให้เธอฟังระหว่างรอครับผม
โห อ่ะเป็นไงบ้างคะเพลงนี้
เพลงนี้ก็จะออกเป็นแบบแนวeasy listening ครับผม
ค่ะ
ฟังสบาย
ฟังสบายทุกเพศทุกวัย
เอ๊ะเหมือนคุณสมบัติของยาครอบจักรวาลเลยนะให้เธอฟังระหว่างรอเพลงนี้เหมาะสำหรับการเป็นแบบริงโทนหรือว่าเสียงรอสายได้เลยเนาะ
ใช่
ครับผม
นะคะคล้ายๆประมาณนั้นโปรดิวเซอร์คนเดียวกันปะคะ
ของผมเป็นโปรดิวเซอร์คนเดียวกับของพี่เซนครับ
คนเดียวกับของเซนครับ
เอาคนเดียวของเซน
ใช่ครับผม
โปรดิวเซอร์มีแอบดุหรือว่า
เขาว่าโปรดิวเซอร์เขา friendly มากครับผมเขา
สอนอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ
เป็นคนกันเองกันเองมากเลยแบบว่า <laughs> คือเขาจะไม่ดุเราครับผมเขาจะแบบว่าพูด
ค่ะ
เขา
เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนสอนเรามากกว่าอย่างเงี้ยครับให้คำแนะนำอะไร
ดีแล้วแต่ว่า ขอดีกว่านี้อะไรประมาณนี้เขาก็จะให้กำลังใจ
ครับ
ใช
ตลอดเวลาเราอ่านอะไรเงี้ย
่
ค่ะฉะนั้นก็เป็นการทำงานที่ค่อนข้างราบรื่น
ใช่
ครับ
รับรื่นครับผม
นะคะให้เธอฟังระหว่างรอเพลงนี้ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะออกมา
ก็2 วันเหมือนกันครับวันแรกก็ไปแบบว่าทำตามแบบปกติของเมโลดี้ที่เขาเคยทำมาให้แบบตอนแรกเป็น
2 วันเหมือนกัน
original ครับผม
ค่ะ
แล้วก็วันที่2คือเอาไปปรับเปลี่ยนให้มันแบบว่าเป็นตัวเรามากขึ้นดีมากขึ้นเงี้ยครับผมก็ใส่เทคนิคอะไรเพิ่มเติมเสริมไปอีกอะไรเงี้ยครับผม
ดีขึ้น
แต่ฟังแล้วสบายๆนะคะเพลงนี้ฟังแบบว่า เนี่ยยกตามได้เล็กน้อยนะคะ
ครับ
วันนี้มา3คนกับ3เพลงแต่ว่าพูดถึงคนอื่นๆที่ไม่ได้มาบ้างแล้วกันเห็นตามข่าว
ครับผม
ครับ
คือริทกับโตโน่ไม่สบาย
ไม่สบายครับ
ใช่ค่ะ
อาการเป็นไงบ้างคะตอนนี้อัปเดตให้ฟังหน่อย
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วครับคือออกจากโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ก็พักอยู่ครับอยู่ในช่วงคือแบบห้ามยังเพิ่งออกไปที่ไหนเพราะว่าแพร่เชื้อเดี๋ยวจะออกไปแพร่เชื้อได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ กำลังแพร่เชื้อค่ะกำลังแพร่เชื้อ
ใช่
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ
เออ
ก็ถือว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงครับดีขึ้นแล้ว
แฟนคลับนะคะที่ไม่
ค่ะ
น้องๆที่ติดตามอยู่ตอนนี้ก็สบายใจแล้วล่ะนะคะว่าทั้งริทและโตโน่ก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับก็ฉีดวัคซีนกันไว้แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย
ค่ะ
3คนนี้ฉีดแล้วหรือยัง
พี่เซนนี่ฉีดแล้วค่ะ
เซน คือ
พี่เซนฉีดแล้ว
เรื่องตอนที่เป็นเนี่ยครับคือเซนกับโตโน่แล้วก็พี่ฤทธิ์เนี่ยเอ้ยพี่โตโน่ฤทธิ์แล้วก็เซนเนี่ยอยู่ด้วยกัน3
อืม
สลับกัน
คนใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือวันแรกเซนก็ไม่ได้คิดว่าใครจะเป็นเซนก็ไปฉีดวัคซีนแล้วก็อีกวันหนึ่งมันตอนเช้าพี่โตโน่เข้าโรงพยาบาลเซนก็เอ้า
อ้าว
ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เพิ่งไปฉีดมาครับก็บังเอิญก็เลยรอดไปอะไรเงี้ยครับ
โชคดีไป
อ๋อเป็นผู้รอดชีวิตหนึ่งคนนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเรื่องของสุขภาพต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันช่วงนี้งานเยอะมากๆ
ครับ
ใช่
นะคะ
ครับ
ค่ะ
เหนื่อยกันบ้างไหมคะ
ไม่เหนื่อยเนาะ
ก็มีก็มันก็เหนื่อยก็มีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
แบบมัน มีบ้างแต่ว่า
อืม
มันมีความสุขอะ
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะ
เราก็ได้รับกำลังใจจากแฟนคลับ
ใช่ยัง
แฟน
อะไรเงี้ยครับ
ไปต่างจังหวัดอย่างนี้ค่ะก็จะได้เจอแฟนคลับที่ตามต่างจังหวัดเนาะแล้ว
อืมอืม
ใช่
ก็
ใช
ค่ะ
ดีใจที่ได้เจอพวกเขาเนี่ยอยากจะเจอให้ครบทุกคนแล้วแบบ
่
อะไรอย่างนี้
เมานิดหนึ่งแล้วกันแฟนคลับมีแบบว่าน่ารักน่ารักหรือว่ามีแบบอะไรที่ทำให้เราเซอร์ไพรส์บ้างไหมคะ มีไหม
ก็มีทั้งเซอร์ไพรส์ก็หลายอย่างครับ
ใช่ก็ถ้าเซอร์ไพรส์จริงๆก็จะมีสมมุติเราไปต่างจังหวัดแล้วก็จะมีแบบคนกรุงเทพเนี่ยครับ
อืม
มาด้วย
ตามไปด้วย
อ๋อค่ะ
ใช่ตามไปทุกที่
เนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
น่ารักมาก
เนี่ย
คือไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็อ้าวคนนี้เองมาด้วยอะไรอย่าง
ก็ อ้าว
ใช่ก็คือขาประจำเลยที่
เงี้ยนะคะ
ใช่
แบบ